ผรท.ร่วมฟังปราศรัยเวทีคปท.แล้วทวงความเป็นธรรมทักษิณไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวหลังเรียกร้องคำมั่นรัฐบาลในอดีตหลายปีที่ผ่านมาให้ดูแลผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยชะล้างผลพวงการต่อสู้ยุคคอมมิวนิสต์พร้อมเผยยิ้มแห้งๆที่สะท้อนความจริงปัญหาหนี้สินรุมเร้าสินค้าเกษตรตกต่ำช่องว่างทางสังคมเศรษฐกิจบ่อนทำลายความมั่นคงคนรากหญ้า
เป็นหนี้เป็นสินนำบ้านนำเมืองหมดแล้วก็กู้เงินเขามาซื้อกินซื้อยากเงินหัวเฮ็ดสวนไปตั้งตัว
กู้มา
บ่รุดเขาก็เป็นดอกเป็นดาวไปเรื่อยๆไปตัว
กู้ไปทำเกษตรอะไรด้วยป่ะทำนา
ทำมาทำอะไรทำสวนไปตัว
ทำนาทำสวนทำไร่เหรอ
เลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงหยังไปตัวบอกกับสิว่าตัวว่ามันสิบาปบ่เป็นหนี้
ไม่เป็นแล้วคนอื่นนะ
คนอื่นสิเป็นอยู่
เหรอ
แต่แม่บ่เป็นหนี้
อ๋อมีลูกด้วย
มีลูกเขาก็ไปเป็นเงี้ยเป็นซัดไปเบิดแล้ว
หา อ๋อ
เขาบ่ให้ผู้เฒ่ากินแล้วก็อยากได้เงินอยากได้เงินตัวไปใส่ไปหยังบ่มีไผเบิ่งไผแยงก็ไปซื้อกินซื้อยากเขาเจ้าเป็นหยังแล้ว
ครับ แล้วเพื่อน
ธกสมั่งนอกระบบมั่ง
ทอก
ครับ
แล้วก็ กู้นำหมู่บ้านนั่นแหละคนละหมื่นคนละ5,000คนละอะไรก็หลายๆอย่างมันก็รวมกัน
โอ้ แสนสองแสนนั่นแล้ว
ถ้าได้จะเอาไปทำอะไรถ้าได้ถ้าเขา
ใช่นี่ โอ้มีหลายอย่าง หนี้ท่วมหัว
ทำนาก็ปุ๋ยก็แพง
ครับ
ทำเสร็จแล้วหญ้าขึ้น ข้าวก็ไม่ได้
ครับ
คือว่าตกปีมาแล้วก็ไม่ได้อะไร แล้วก็ปุ๋ยอะไรก็ไปหมดแล้วก็ติดหนี้สหกรณ์มั่ง ติดหนี้นอกระบบมั่งติดหนี้ติดสินคนละหมื่นคนละ5,000คนละ20,000อะไรอย่างเงี้ยเลยผสมผสมผสกันเจ้าหลายเจ้า9 ปีแล้วเนี่ยนะ ยายคิดดูนี่มัน9 ปีเข้านี้แหละแต่ว่าไม่หลุดไม่หล่อนรัฐบาลนี้คนก็บอกว่าจะเยียวยาให้ก็ ใจประสงค์อยากมาใช่ไหม ว่าเยียวยาให้ก็อยากมาอยากได้ ก็เลยพากันมาลูก ก็ไม่ว่าอะไรไม่ได้ก็กลับบ้านเฉยไม่เป็นไรค่ะ ไม่รู้จะหาทางออกแบบไหนลูกไปทำงานกรุงเทพก็ขอลูกก็ไม่ได้ใช่ไหมลูกก็มีภาระของเขา
ครับ
ยายก็หากินตามลำพังไม่ได้ก็บอกเขาไปบอกว่าปีนี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้ยายก็บอกเขาไปอย่างนี้แหละ มันก็ไม่หมดเราก็บอกว่าตากฝนตากฟ้าไม่เป็นไรเราก็ต้องสู้สู้ไปขออย่าให้เป็นอะไร แล้วก็พูดแบบนี้แหละ
จะขอนายกก็ขอเงินขอหยังไป ไว้ซื้อกินซื้อยากแล้วไปยาวยา ผู้เฒ่าตัวไปใส่บ่ไหว ก็ไปใส่บ่ไหวแล้วซุมื้อ นั่งทักที่เทียอยู่นั่นแหละ
ครับ ถ้าไม่ได้อ่ะ
บ่ได้ก็บ่เอาบ่กินซั่นตัวบ่เอาซั่นตัว เพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้ก็บ่เอาตัว ถ้าบ่สงสาร
กลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือผรท.จังหวัดสระแก้ววันนี้กว่า 420 คนเข้าเรียกร้องเงินเยียวยาค่าเสียโอกาสความเป็นมนุษย์จากรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินในรัฐบาลชุดปัจจุบันผ่านนายสุรทินพิจารณ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ที่อาคารรัฐสภาในวันที่ 20 มีนาคม 2567 โดยกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือผรท.จังหวัดสระแก้วระบุว่าที่ผ่านมาเกือบ 10 ปียังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเรื่องใดๆจากภาครัฐโดยมีความประสงค์จะให้รัฐบาลใช้อำนาจอนุมัติวงเงินแก้ไขปัญหา 6 กลุ่มปัญหาวงเงิน 6,000 ล้านบาทในช่วงการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ในวาระที่ 2 ที่กำลังพิจารณากันอยู่ในสภาวันที่ 20 มีนาคม 2567 นายสุรทินกล่าวว่ากลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยหรือผรท.คือผู้ได้รับผลกระทบในห้วงเวลาการต่อสู้ในยุคสมัยคอมมิวนิสต์ไม่มีพื้นที่ทำมาหากินได้รับผลกระทบทางการศึกษาจากรุ่นสู่รุ่นและย้ำชัดว่าการเดินทางมาเรียกร้องในครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายหากได้รับการตอบรับในทิศทางบวกจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้ใช้อำนาจในการอนุมัติเงินช่วยเหลือผ่านอำนาจในกอรมนหรืองบกลางในการรับทำตามคำมั่นสัญญาในอดีตที่เคยรับปากไว้กับกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนอกจากนั้นในอีก2วันข้างหน้ากลุ่มผรท.จากพื้นที่อื่นๆจะเดินทางมายื่นหนังสือเรียกร้องเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ 20 ถึง 22 มีนาคม 2567 รวมเป็นเวลา 3 วันหลังจากยื่นหนังสือที่รัฐสภาแล้วจะเดินทางตบเท้าเข้าไปสมทบร่วมฟังการปราศัยการชุมนุมของกลุ่มคปท.ที่บริเวณทำเนียบรัฐบาลหลายปีที่ผ่านมาผรท.ได้เคยยื่นหนังสือเรียกร้องอย่างต่อเนื่องแต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากภาครัฐผ่านมาเกือบ10 ปียังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆนอกจากการเรียกร้องให้รัฐบาลใช้อำนาจอนุมัติวงเงินแก้ไขปัญหา 6 กลุ่มปัญหา 6,000 ล้านบาทแล้วนายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปไตยใหม่เองก็เคยขับเคลื่อนเรื่องดังกล่าวมาอย่างต่อเนื่องครั้งหนึ่งในการเปิดประชุมถมงบประมาณปี 2567 เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2566 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งนั้นเพื่อพิจารณาพรบงบประมาณรายจ่ายวงเงิน 3.48 ล้านล้านบาทในวาระแรกเป็นวันที่ 2 ก่อนจะเข้าสู่การพิจารณานายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่ 2 ได้ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมในการอภิปรายครั้งนั้นนายสุรทินได้เคยให้ความเห็นว่าส่วนตัวไม่ขอรับหลักการในการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายให้กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนจำนวน 1,112 ล้านบาท ตามงบประมาณรายจ่ายของสำนักนายกและหน่วยกำกับ ทั้งนี้พบว่ามีการจ่ายเงินพิเศษให้ข้าราชการ ซึ่งมองว่าเป็นเห็บในวงการราชการได้รับงบประมาณซ้ำซ้อน เช่นนายกดำรงตำแหน่งผอ.กอรมน.ได้รับเงินเดือนทั้งตำแหน่งนายกและผอ.กอรมน.เช่นเดียวกับผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้รับเงินผู้ว่าและเงินเดือนผอ.กอรมน.จังหวัดเป็นต้น จึงขอตัดงบ 100% เพราะไม่พบผลงานของกอรมน.ที่ทำเพื่อประชาชนเป็นชิ้นเป็นอัน นอกจากการร้องเพลงชาติต่างจากกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย หรือผรท.ที่ต้องทำมาหากินโดยการขายขี้ยางเพื่อเดินทางมาที่สภาขอความช่วยเหลือ จึงเรียกร้องให้จัดสรรงบประมาณให้กับกลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย หรือผรท.วงเงิน 6,000 ล้าน และในห้วงเวลาตั้งแต่ 20-23 มีนาคม 2567 นี้ กลุ่มผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยจะพากันตบเท้าเข้าเมืองกรุงอีกครั้งในช่วงการพิจารณางบประมาณรายจ่ายวาระ 2 และ 3 เพื่อสะท้อนปัญหาที่ดิน หนี้สิน และปัญหาสินค้าเกษตรราคาตกต่ำ โดยหวังว่ารัฐบาลจะให้การตอบสนองกับเรื่องดังกล่าว ส่วนในช่วงเย็นท่ามกลางหาฝนจากพายุฤดูร้อนที่ถล่มหลายพื้นที่ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานคร ภายหลังจากยื่นข้อเรียกร้องแล้ว กลุ่มผรท.ได้ฝ่าสายฝนเข้าร่วมฟังการปราศัยในเวทีคปท.ทวงความเป็นธรรมจากกรณีนายทักษิณชินวัตรไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียว เพื่อให้กำลังใจผู้ชุมนุมเรียกร้องความเป็นธรรม